ท่านก็พูดมาสิครับว่าความยาวที่ผมพูดเนี่ยกี่บรรทัดกี่วรรคกี่ตอนผมจะได้ถอนถูกประชาชนเขารำคาญ
ประชาชนเขารำคาญทั้งสองฝ่ายแล้วครับเดี๋ยวนี้
ไม่มีท่านประธานครับท่านไปดูในแฮชแท็กท่านประธานอย่าตอบเองเออเอง
ไม่ได้รำคาญฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
สหายแสงต้องอย่าเครียดมากครับ
ท่านสมาชิกที่เคารพครับผมขอเปิดการประชุมเพื่อดำเนินการ ตามระเบียบวาระต่อไป
ใครๆก็รู้ดีว่าใครเป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติยึดอำนาจใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ที่มาจากภาษีของพี่น้องประชาชนเอามาเป็นเครื่องมือในการปล้นอำนาจ
การปล้นเนี่ยมันไม่ใช่ปล้นอำนาจอะไรท่านต่อสู้ทางการเมืองมาผ่านการเลือกตั้งมาปล้นอำนาจ
ท่านนั่งเถอะครับท่านนั่งเถอะครับ
คือผมแปลกใจว่าฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเขานับคะแนนกันว่าใครประท้วงเยอะมีรางวัลหรือเปล่า
สิ่งที่ท่านกำลังพูดเนี่ยไม่ทราบท่านเอาบรรทัดฐานมาจากพรรคไหนแต่พรรคร่วมรัฐบาลไม่มีแล้วครับเพราะฉะนั้นขอให้ท่านถอนคำพูดนี้เสีย
ผมขอให้ท่านถอนคำพูด
ผมถอน 3-4 ประเด็นนะท่านประธานครับ
ครับผม
ที่นี่เปิดแอร์ให้เย็นหน่อยฮะมีคนร้อนตัว
ท่านบอกว่าท่านยอมถอนทั้งหมดไม่งั้นผมก็ไม่ยอมแล้วครับ
ไอ้ประเภทถอนทั้งหมดเนี่ยมันอะไรบ้างครับคือท่านก็พูดมาสิครับว่าความยาวที่ผมพูดเนี่ยกี่บรรทัดกี่วรรคกี่ตอนผมจะได้ถอนถูกประชาชนเขารำคาญ
ประชาชนเขารำคาญทั้งสองฝ่ายแล้วครับเดี๋ยวนี้
ไม่มีท่านประธานครับท่านไปดูในแฮชแท็กท่านประธานอย่าตอบเองเออเอง
ไม่ได้รำคาญฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
สหายแสงต้องอย่าเครียดมากครับ
เชิญนั่งลงเลยครับ
ท่านประธานครับ ผมขออนุญาตนี้ครับ
ท่านประธานครับขออนุญาตครับผมณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์ครับประท้วงท่านประธานตามข้อ9ครับท่านประธานวางตัวไม่เป็นกลาง
ท่านนั่งลงได้ครับผมยังไม่อนุญาตนั่งลงก่อนครับเดี๋ยวอยู่ลุกขึ้นมาบอกผมไม่เป็นกลางนั่งลงก่อนครับ
ท่านประธานครับ
ไม่อนุญาตครับเชิญนั่งลง
ประท้วงครับ
ถ้าท่านไม่นั่งลงผมลุกขึ้นนี่ท่านต้องนั่งลงแล้วต้องออกจากห้องนะครับอย่าให้ผมยืนลุกขึ้นนะครับ
คุณประยุทธ์เนี่ยนะครับบรรดาองครักษ์ทั้งหลายของคุณประยุทธ์เนี่ยว่าคุณประยุทธ์จำได้ไหม
ความชัดเจนการอภิปรายญัตติเนี่ยนะครับพูดคำว่าคุณประยุทธ์ผมก็ไม่ทราบว่าประยุทธ์สิริพานิชหรือเปล่าครับ ถ้าจะนั่นก็คือท่านนายกประยุทธ์ถึงจะชัดเจนนะครับ
เรียกคุณโดยไม่เรียกยศเนี่ยจะบอกว่าไม่สุภาพก็ไม่ได้
คุณชวนคะคุณชวนคะหากผู้ใดมีการเรียกท่านประธานสภาว่าคุณชวนหลีกภัย
เขาไม่เรียกอ้ายก็ใช้ได้ครับ
แผ่นนี้มันจะไปกระทบบางท่านผมจะก้าวข้ามให้
ขอประท้วงครับ
ผมจะจบเร็วนะฮะท่านอย่าประท้วงเสียเวลาเลยนะครับเมื่อสักครู่การประท้วงยังไม่เยอะขนาดนี้นะแปลกมากเห็นท่านนายกมานั่งปุ๊บลุกประท้วงใหญ่ๆเลยโอ้โหเอาหน้ากันขนาดนั้นเจียวหรือ
เมื่อกี้ครับใส่ร้ายป้ายสีครับ
ครับ
หาว่าพวกผม
ชี้แจงให้แล้วครับเป็นสิทธิ์
นายก จริงผมทำหน้าที่เพราะท่านอภิปรายนอกประเด็นผมประท้วงตามข้อบังคับ
กราบเรียนท่าน
จะจบแล้วนะครับอย่าประท้วงเลยนะครับ
ผู้แทนท่านมักจะชอบพูดว่าท่านจะจบอยู่เรื่อยแต่ท่านกำลังกินเวลาของฝ่ายค้าน
โอ้ยท่านนายกรัฐมนตรีเป็นคนเสียสละเพื่อชาติเสียสละยังไงครับประเทศเป็นหนี้7 ล้านล้านบาทท่านประธานครับพี่สายันยุติธรรมผมประท้วงครับท่านประธาน
ครับผมขอบคุณครับเอ่ยชื่อครับ
ไม่เป็นไรครับพี่สายันก็มีความยุติธรรมแต่ว่าหาแป้งปัดหน้าซะหน่อยครับเวลาออกทีวีแล้วหน้ามันดำ
อย่างประเด็นเมื่อกี้เนี่ยมันจะเข้าข่ายเสียดสีนะครับท่าน หน้าดำต้องปะแป้งอะไรนี่จะไปพูดถึงเขาเลยนะครับ
หน้าดำก็มีความยุติธรรมบอกบุญจีนนะครับ
เดี๋ยวท่านใช้สิทธิ์พาดพิงเหรอครับ
บอกบุญจีนนะครับ
พาดพิงเรื่อง
มีความยุติธรรมไม่เคยทุจริตไม่เคยหนีต่างประเทศเลยครับผม
หน้าดำนี่ใช่ไหมครับ ประธานก็ดำไม่ต้องไปนั่นหรอกครับพอแล้วครับจะให้หน้าขาวเหมือนท่านจิรายุมันยาไม่ได้หรอกครับเชิญครับ
ครับขอบคุณครับ
ดวงของท่านผู้นำกำลังทำลายดวงเมืองฮะ
ท่านประธานคะ
ทำไม
ข้อ 69 ค่ะไปกันใหญ่แล้วค่ะนอกประเด็นนะคะ
แต่มันโหดร้ายจริงๆครับถ้ารู้ตัวนะครับจะแก้ไขอย่างไรก็ได้มีสมาชิกท่านหนึ่งบอกว่าปีชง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 
ท่านประธานคะผู้อภิปรายก็ยังคงที่จะพยายามนอกประเด็นไปไกลให้ร้าย
ครับ ใจเย็นๆลงนิดหนึ่งนะครับ
ก่อนที่ผมจะสรุปเนี่ยผมเหลือบไปมองท่านนายกรัฐมนตรีท่านประธานครับด้วยความเคารพจริงๆครับลักษณะสีหน้าท่าทางการแสดงออกของท่านขณะนี้เนี่ยไม่เหมาะที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเลยครับท่านมันเหมือนกับที่คนรู้จักว่าเหมือนกับเป็นมิสเตอร์บีนนะท่านประธาน
ท่านประธานคะ ท่านประธานคะข้อที่ 69 ค่ะแล้วก็ประท้วงข้อ 9 ท่านประธานด้วยนะคะผู้อภิปรายตอนนี้เริ่มมีอาการไบโพล่าด้วยนะคะต้องขอให้ท่านประธานช่วยควบคุม
ครับพอแล้วนะครับไปกันใหญ่แล้วนะครับ
การประชุมด้วยนะคะ
ท่านยังไม่ได้ฟังเหตุผลจากผมเลยแค่คนอื่นประท้วงแล้วท่านวินิจฉัยได้ไงครับผมยังไม่ทันพูดเลย
ประธานได้วินิจฉัยแล้วครับ ผมก็กำลังให้ท่านชี้แจงไงท่าน
ท่านเป็นประธานเป็นหรือเปล่าครับ
นี้
ท่านประธานครับขอประท้วงครับผมถามกันว่าท่านผู้อภิปรายเป็นประธานกรรมาธิการเป็นหรือเปล่า
และความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวและปริศนาทุกอย่างไขกระจ่างแล้วครับเมื่อผมพบกับเอกสารฉบับนี้ส่งมาโดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมน ซึ่งหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่ขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าผมพูดยศท่านชัดๆเลยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเข้าไปเป็นมาลิงกิงกองมาร้องกองแกงในงานนี้ด้วยผมยืนยันและผมอยากจะให้ mini heart กับท่านนายกจริงๆว่าท่านกล้าทำได้ยังไง
จริงๆแล้วผมเป็นคนอารมณ์เย็นยิ้มแย้มแจ่มใสพูดจาบางครั้งก็ดุไปบ้างอะไรไปบ้างนักข่าวทั้งทำเนียบเขาเข้าใจผมหมดอะผมพูดแค่นี้แหละยังอารมณ์ไม่ขึ้นเลยนะเนี่ยอารมณ์ดีทุกอย่างลุคของผมเป็นอย่างนี้คือผมเป็นสุภาพบุรุษเป็นทหารนะจิตใจผมก็ต้องรักษาจิตใจของผมเอง
ก็ไม่เป็นไรหรอกครับผมก็ทนได้ขอบคุณครับสวัสดีครับ